ค่ะวันนี้ก็มาเจอกับปุ้ยอีกแล้วนะคะ รู้วันละเรื่องสู่การเป็นดีลเลอร์สำหรับวันนี้สิ่งที่พี่ปุ้ยจะมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งเรื่องก็คือ การนำเสนอให้น่าประทับใจค่ะ การนำเสนอให้น่าประทับใจจะทำให้เรานะคะ เกิดยอดขายจะทำให้เรามีลูกทีม แล้วก็จะทำให้เรามีลูกค้าค่ะ ซึ่งการนำเสนออย่างน่าประทับใจเนี่ยจะต้องมีอะไรบ้าง ปุ้ยจะมาบอกสัก ห้าข้อนะคะ ข้อแรกค่ะ ด้านการบริการที่พรีเมียมที่พิเศษที่โดดเด่นที่มีไอเดียที่รู้สึกว่ามันกระแทกกระทั้นโดนใจลูกค้าค่ะ สองค่ะ ดูแลลูกค้าทุกคนเป็นอย่างดีนะคะ ดูแลไม่ว่าลูกค้านั้นน่ะจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ตามนะคะ ถ้าเราดูแลบริการหรือว่าดูแลลูกค้าได้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะ คนที่เขาไม่ซื้อในวันนี้ไม่ได้หมายความว่าในอนาคตเขาจะไม่ซื้อนะคะ ถ้าเราบริการดีเนี่ยคำพูดของเขาเนี่ยสามารถสร้างมูลค่าให้เราได้ ในเมื่อเราบริการให้เขาฟรีๆอย่างโคตรพรีเมียมอย่างโคตรดีเขาก็จะเอาไปบอกต่อว่าแม่ค้าคนนี้น่ารักมากเลย เรานะไปถามแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นน่ะเขาก็ยังพูดกับเราเพราะมากบริการเราดีมากนะ แกถ้าแกอยากจะซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้แกไปร้านนี้นะแม่ค้าน่ารักสุดๆ เห็นไหมคะว่าคำพูดเขาสามารถสร้างมูลค่าให้เราได้เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ซื้อเขาก็ไปชวนคนอื่นซื้อ ค่ะ อันนี้คือเหตุผลว่าเราจะต้องบริการทั้งคนที่จ่ายเงินให้เรากับคนที่ไม่จ่ายเงินกับเรา แต่ว่าก็ต้องดูด้วยนะคะว่าเขาเยอะเกินไปกับเราไหม เนาะ เนี่ยทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับความสบายใจของเราด้วยเป็นหลักนะคะ สามนะคะ สามนะคะ ก็สร้างความประทับใจในเรื่องความรู้สึกนะคะทำให้ลูกค้ายิ้มได้ทำให้ลูกค้ามีความสุข ได้รับความสบายใจ ได้รับความสะดวกสบาย สิ่งเหล่านี้ละค่ะที่จะทำให้ลูกค้านะคะประทับใจนะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายค่ะ การที่เราเอาใจใส่ใส่ใจลูกค้าเนี่ยเราก็ต้องดูบริบทดูรสนิยมด้วยว่า ลูกค้าเนี่ยต้องการให้เราเอาใจใส่ในส่วนไหน เช่น ลูกค้าอยากให้เราเอาใจใส่เกี่ยวกับ ตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้แต่เราไปใส่ใจในเรื่องอะไรก็ไม่รู้ที่มันไม่ใช่รายละเอียดที่ลูกค้าต้องการแบบนี้ก็อาจจะไม่เกิดความประทับใจได้นะคะ เดี๋ยวก่อนจะจบกันไปนะคะ ปุ้ยขอสรุปทั้งห้าข้อว่ามีอะไรบ้างที่จะเป็นการนำเสนอให้ลูกค้าประทับใจนะคะ แบบเร็วๆเลยเนาะ หนึ่ง ด้านการบริการที่พรีเมียมนะคะ สองนะคะ ดูแลลูกค้าทุกคนเป็นอย่างดี สามค่ะ ดูแลลูกค้าไม่ว่าลูกค้านั้นน่ะจะซื้อหรือไม่ก็ตามนะคะสี่นะคะ สร้างความประทับใจในเรื่องความรู้สึกทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจมีความสุข ได้รับความสะดวกสบาย ได้รับความสบายใจนะคะ และข้อสุดท้ายค่ะ ใส่ใจรายละเอียดของลูกค้านะคะ ให้ตรงเป้าให้โดดเด่น ให้ตรงจุดนะคะ แล้วเรานะคะจะเป็นดีลเลอร์ที่สร้างความประทับใจให้กับลูกค้าได้ไม่ยากเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ปุ้ยก็ขอลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ